ครับผม สวัสดีครับ ผมมโหนกนขกครับ มีเรื่องมาเล่าฮะตอนนี้ สถานการณ์บ้านเราเรื่องโควิดนี่มันรุนแรงฮะ ค่อนข้างรุนแรงนะไม่รู้ว่ารุนแรงเพราะว่า ทางรัฐบาลอยากให้รุนแรง เพื่อจะมาสกัดม็อบไล่รัฐบาลหรือว่ารุนแรงเพราะเรื่องจริงผมว่ามัน 50-50 ฮะเรื่องจริงก็คงจะมีฮะมีแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่า ประคือ กระโหมประโคมข่าวให้มันรุนแรงให้มันน่ากลัวมากแบบเหมือนสงครามโลกนะฮะอย่างนี้ก็น่าคิดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็มีสารพัดม็อบฮะที่จะออกมา ขับไล่รัฐบาลนะที่ว่า มาจากการยึดอำนาจเนี่ยนะไอ้ผมมีเรื่องมาเล่าเรื่องโควิดนี่ฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไอ้ตอนโควิดระบาดใหม่ๆนะฮะ ทาง UN เนี่ยเขามีโครงการเขาเรียกว่าโคแวคฮะ โครงการโคแวคเป็นการ แจกวัคซีนฟรีฮะแจกวัคซีนฟรีให้นานาประเทศก็มีประเทศสิงคโปร์ที่ว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วก็เป็นประเทศที่ถือว่ามีฐานะดีก็ยังรับฮะ รับเอาวัคซีนจาก UN นะที่ว่าโครงการโคแวคนะแต่ยี่ห้ออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นไฟเซอร์ยี่ห้อนู่นนี่นั่นบาบาบาว่ากันไปแต่ว่า มีสิงคโปร์รับอินโดรับแล้วก็มีอีกหลายหลายประเทศนะประมาณ เยอะเหมือนกันไปตรวจสอบดูผมก็ ไม่ได้ค้นมาให้นะเอาหลักๆว่าที่ว่าข้องใจที่สุดคือ เสนอให้ประเทศไทยได้ใช้ฟรีฮะวัคซีนเอามาแจกฟรีนะ รัฐบาลของคุณประยุทธ์นี่ไม่ยอมรับฮะบอกว่าเฮ้ย ไม่เอาประเทศของกูเนี่ยผลิตได้ผลิตวัคซีนเองได้คือซิโนแวคมีโรงงานนู่นนี่นั่นใหญ่โตส่งขายทั่วโลกมาตรฐาน ISO ก็เลยไม่รับฮะพอไม่รับปุ๊บ ประเทศไทยก็เลยขาดแคลนวัคซีนนะอย่างที่ท่าน เพื่อนๆดูข่าวขาดแคลนมากแล้วก็ ทางเอกชนก็พยายามจะนำเข้าฮะพวกไฟเซอร์พวกซิโนฟาร์มนู่นนี่นั่นบาบาบารัฐบาลก็พยายามจะไม่ได้กล่าวหาอาจจะเหมือนกับว่ากีดกันฮะเอาเข้ายากมากต้อง ไปให้อย.นู่นต้องนู่นนี่นั่นบาบาบาแบบเรื่องเยอะมากนะก็เลยนำเข้าลำบากมากฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะทนไม่ไหวนะก็นำเข้ามีบางส่วนแล้วพวกเอกชนนำเข้านะฮะก็มาฉีดให้พวกเอกชนที่มีตังค์แต่จริงๆผมว่า มันย้อนแย้งฮะมัน บอกว่ารักประชาชนแล้วทำไมคุณไม่เปิดเสรีใช่ไหมฮะไม่เปิดเสรีแล้วก็ เหมือนกับว่าประเทศนี้ต้องใช้ยี่ห้อเดียวคือ ชิโนแวคนะฮะชิโนแวคของใครก็ไปดูเองกันแล้วกันของนายทุนที่เขากล่าวหาว่าเป็นนายทุนเทวดาใหญ่ที่สุดในประเทศละนะฮะ ยี่ห้ออื่นนี่ก็มึงหลบไป ชิโนแวคนี่อันดับหนึ่งทั้งที่แพงนะ ไปตรวจสอบไปเลยแพงกว่า ไฟเซอร์แพงกว่าซิโนฟาร์มแพงกว่าอีกหลายๆยี่ห้อนะฮะ แพงกว่าแล้วห่วยด้วยไม่ได้ว่าห่วยเพราะว่าคนที่ฉีดเนี่ยมีผลกระทบมาก มีตำรวจคนหนึ่งนะตำรวจทองหล่อเนี่ยหนุ่มแน่นเลยไม่มีโรคไม่มีภัยไปฉีด2 เข็มปุ๊บ อยู่ดีวันดีคืนดีตายฮะตายนั่งทำงานอยู่ตายฟุบแล้วก็มาออกข่าวว่าเอ้ยมีโรคประจำตัวบาบาบาแต่ว่าผมก็ตรวจสอบข่าวนะญาติพี่น้องก็บอกไม่มีโรคประจำตัวเลยแข็งแรงดีเป็นเสาหลักครอบครัวได้ทำไมมันตายเพราะเนี่ยผมก็ไม่ได้ปักปำว่าเป็นเพราะวัคซีนหรือเปล่าไม่ได้ไปดูข่าวแล้วกันเพราะมันเยอะฮะข่าวเรื่องซีโนแวคนะทำให้คน มีปัญหาทางร่างกายนะฮะก็ตอนนี้ก็ คนก็ไม่กล้าฉีดฮะ ไม่กล้าฉีดกัน แล้วก็มีอีกเรื่องนะทาง ศูนย์วิจัยทางการแพทย์นะศาสตราจารย์นายแพทย์มานพ พิทักษ์ภากรนะท่านก็มาสำรวจนะมาวิจัยเรื่องวัคซีนนะ ไฟเซอร์1เข็มมีคุณภาพเนี่ยสูงกว่าซิโนแวค2เข็มไฟเซอร์นะราคาถูกกว่าซิโนแวคด้วยแล้วทำไมคุณไม่เอาไฟเซอร์เข้าเพราะว่าตอนก่อนเนี่ยมีไฟเซอร์มาเสนอมีซิโนฟาร์มมีนู่นมีนั่นหลายยี่ห้อมาเสนอขายราคาถูกกว่า แต่รัฐบาลไม่เอากูไม่เอาอ่ะ กูไม่เอามึงจะทำไม <laughs> กูไม่เอา ก็จะใช้แต่ซิโนแวคอย่างเดียวนะก็ไปดูข่าวเองนะผมไม่อยากปรักปรำครับ มันก็ทำให้เก็บมาคิดว่า มันเพราะอะไรฮะเพราะอะไรถึงว่าขี้ไม่ออกก็ซิโนแวคเยี่ยวไม่ออกก็ซิโนแวคแล้วทำไมคนฉีดยี่ห้ออื่นมันจะเป็นจะตายยังไงทำไมต้องมากีดกันเขาใช่ไหมฮะผมก็เลย ไม่เข้าใจเพราะว่าตอนนี้ ไปดูโลกโซเชียลก็มีคนออกมาแต่งเพลงนะ ด่าคุณประยุทธ์มีคนออกคลิปคนดังพวก ใส่ลงใส่เล็บพวกยูทูบเบอร์ออกมา ไม่มีคนชมเลยมีคนด่าคุณประยุทธ์นะว่านั่นละก็ไปดูเองก็แล้วกันนะฮะผมขี้เกียจเล่าต่อ มีส่วนหนึ่งที่ออกมาอวยว่าเอ้ยคุณประยุทธ์ดีแล้วไม่มีคุณประยุทธ์ประเทศชาติจะอยู่ไงเสียสละเพื่อชาติยอมโดนด่ามาตั้ง7 ปี แต่งเพลงให้นู่นนี่นั่นบาบาบาก็ผมว่าไอ้คนพวกนี้ผมว่าน่าจะป่วยฮะ คนที่อวยคุณประยุทธ์นี่น่าจะป่วยนะผมว่าน่าจะไป เข้าศรีธัญญาหรือว่าไปรับยาช่องสี่นะผมว่าอย่างนั้นนะก็สรุปว่า ปัญหาเรื่องวัคซีนนี่เป็นปัญหาใหญ่มากฮะก็ ฝากรัฐบาลนะว่าตอนนี้คุณก็มีอำนาจอยู่ให้เปิดเสรีแล้วก็ นำเข้าวัคซีนที่ว่าประชาชนต้องการให้เขาได้รับอย่างพอเพียงตอนนี้วัคซีนก็ขาดแคลนนะ ไม่มี ไม่พอเตียงก็ไม่พอนู่นนี่นั่นไม่พอก็ คือทุกอย่างมันขาดแคลนหมดนะเพราะอะไรก็ ไปตรวจสอบเองกันแล้วกันนะครับก็เก็บมาเล่าฮะเพราะว่า ตอนนี้มันเรื่องนี้มันดังมากฮะมันดังมากแล้วก็ออกมา ปรามประชาชนว่าพวกคุณออกมาเนี่ยนะ ผิดพรบ โรคติดต่อคุณต้องติดคุกนู่นนี่นั่นต้องโดนปรับโดน จำทั้งจำทั้งปรับมาขู่ม็อบเพราะว่าตอนนี้มีสารพัดม็อบออกมาก็อัปเดตเดี๋ยวมีพวกร้านค้าออกมานะพวกร้านค้าที่ว่าห้ามเขานั่งกินในร้านเนี่ยเขาจะออกมานะฮะ ก็รอดูฮะเพราะว่า เห็นม็อบไทยไม่ทนนะคุณจตุพรบอกว่า <laughs> ไม่เกิน3 เดือนนะต้องไปนะฮะก็รอดูฮะว่า <laughs> คุณจะอยู่หรือคุณจะไปแต่ว่าผมว่าไปฮะไปเถอะ อย่าอยู่เลยนะครับ ฝากแค่นี้ครับสวัสดีครับมโนกนกครับบุญรักษาคนดีครับออกบ้านอย่าลืมใส่แมสครับเข้าบ้านอาบน้ำครับสวัสดีครับบุญรักษาคนคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ